สี่ห้าหก เอส อี โอ Channel สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวแอปสำหรับเพื่อนๆที่กำลังควบคุมน้ำหนักนะครับ กับแอปที่มีชื่อว่า kcal นะครับ เป็นแอปตรวจนับแคลอรี่นั่นเองครับ ก็ในส่วนการทำงานของตัวแอป kcal นะครับ จะมีการแบ่งฟีเจอร์หลักๆออกเป็นสองตัวนะครับ คือในส่วนของข้อมูลอาหารว่าแต่ละชนิดให้ให้แคลอรี่เท่าไหร่ให้พลังงานเท่าไหร่นะครับ กับอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของกิจกรรมนะครับ ว่ากิจกรรมตัวไหนใช้พลังงานในการออกกำลังเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของฝั่งอาหารกันก่อนดีกว่าครับ ตัวฝั่งอาหารนะครับ ก็จะมีแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของอาหารนะครับ หรือว่าเป็นขนมผลไม้เครื่องดื่ม อาหารญี่ปุ่น อาหารฝรั่ง ก็เดี๋ยวเราลองมาเทสดูกันครับ นี่นะครับ ในแต่ละหมวดหมู่ก็จะมีเมนูอาหารมากมายนะครับ สามารถลองเลือกเข้าไปดูกันได้ในส่วนนี้จะเป็นชื่อรายการนะครับ และพลังงานที่ใช้นั่นเองครับ อย่างตัวนี้นะครับ แก้วมังกร แปด ชิ้น ลักษณะหั่นพอคำคือหั่นเป็นเต๋าสี่เหลี่ยมอันนั้นนะครับ จะอยู่ที่ หกสิบ kcal นะครับ คือ หกสิบ แคลอรี่นั่นเองครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ จะเป็นฝั่งกิจกรรมการเบิร์นพลังงานนะครับซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองหมวดหมู่คือการออกกำลังกายและการทำกิจกรรมนะครับ ในส่วนของการออกกำลังกายก็จะมีกีฬาประเภทต่างๆ การออกกำลังกายแบบต่างๆนะครับ ว่าแต่ละอย่างใช้พลังงานเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้หน่วยเป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของกิจกรรมครับ กิจกรรมประจำวันนั่งดูทีวีตัดหญ้าทำสวนนะครับจะมีพลังงานที่ใช้เป็นบอกอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดบันทึกกิจกรรมที่เราทำได้นะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองบันทึกดูครับ เมื่อบันทึกแล้วนะครับ รายการจะมาอยู่ในส่วนของตรงนี้ครับ คือส่วนของรายการที่เลือกไว้นี่นะครับ ตัวแอปจะนำข้อมูลที่เราบันทึกไว้มาคำนวณครับตะกี้นี้เรายังไม่ได้บันทึกในส่วนของอาหารนะครับ ก็จะยังไม่มีพลังงานที่ได้รับ แต่ว่าก็จะมีพลังงานที่ใช้นั่นคือส่วนของการออกกำลังกายที่เราเลือกไว้ตะกี้นะครับ ในส่วนของกิจกรรมดูทีวีนี่เอง ก็ตัวแอปก็จะคำนวณแคลอรี่ที่ใช้ออกมาให้นะครับเราสามารถเพิ่มชื่อเมนูอาหารนะครับ แล้วก็คิดคำนวณแคลอรี่เพื่อบันทึกเข้าไปได้นะครับ สามารถเลือกดูตารางของกิจกรรมประจำวันได้นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการคำนวณอัตราการเต้นของหัวใจ บี เอ็ม อาร์ บี เอ็ม ไอ นะครับ มีการบันทึกน้ำหนัก มีสูตรอาหารลดความอ้วนต่างๆครับ เรียกได้ว่าเป็นแอปที่เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังฟิตหุ่น burn หุ่นเป็นอย่างมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ สี่ห้าหก เอส ซี โอ Channel คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตามรับชมคลิปจากทางเรานะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจาก สี่ห้าหก เอส ซี โอ Channel ได้นะครับสำหรับวันนี้ครับขอผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับการรีวิวแอปดีๆได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ